โอ้โหแล้วครับโอ้โหลุง
มีไซส์ไหม คันโค้งเลยนะ
เย้ อยู่ครับ กด โอ้โหเดิน
โห วิ่งอย่างเดียวเลยเหรอ
อือ ใช่
ปลาบึกนะเนี่ย
ใช่ อยู่ข้างบนครับหัวเชื้อลุงเจียวครับ เอาจนได้ ตักครับ เดี๋ยวรอมันหมดนี่
โห กดอย่างเดียว
หัก ไปไป หลอกพัง คิวแดกแล้วครับพี่น้อง โอ้ มีเกินห้า มีเกินห้าแน่นอน อือหือเกือบหมดเวลาพอดีนะครับ
ยังไม่เห็นตัวเลย กดอย่างเดียวเลยเหรอ
เอาจนได้นะ
ไปไหนอะ พาไปไหน พาไปท้ายบ่อ
โอ้ย อ่า โอ้โหร้อนเลย มา
มาหรือยัง
แน่นอน ไปไหน <coughs> มาแล้ว
ใช่ไหมครับ
ฮะ
ใช่ไหมครับ น่าใช่แต่ตื้นขนาดนี้
น่าน่าจะใช่นะถ้า แบบ
ยังไม่เห็นตัวเลย ได้ยินแต่เสียง
ไม่เป็นไร ก็เล่นไปเรื่อยๆไม่รีบ <laughs> ไม่
เห็นพี่
ยังไม่รีบครับ
เห็นเห็นพี่โอบอกน้าทำหัวเชื้อเหรอครับ
อ๋อครับผม
อ๋อของน้าเองเหรอครับ
ครับ
อืม หัวเชื้อลุงเจียวแล้วครับผม
อ๋อครับผม ยังไม่เห็นหางเลยเว้ย
หวานหวานไปก่อนครับไม่ต้องรีบ
ครับผม ตะคริวกินล่ะ โอ้ไม่ได้ตกปลาใหญ่นานมาก
โอ้ครับ
ไม่เจ็บเหรอ เออ ไม่เถอะ ใส่แล้วเนี่ย ปลาหลังท่อ เจ็บไหมเนี่ย มามา
คนหรือปลาจะหมดแรงก่อนคะ
แน่นเลยดิ เมมจะหมดก่อนไง
<laughs>
<laughs> แบตหมดพอดี ถ้าเอาคันใหญ่ตีก็ไม่กินอีกนะ คันอัดปลาบึกอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับมีคนลองหมดแล้วไม่เคยโดนเลย
อืม
โดนในคันยาวบ้างคันไอ้คันเล็กบ้าง
ครับ จริงๆชุดอัดปลาบึกไซส์ร้อยก็มีนะ แต่ว่านั่นแหละ ตีแล้วมันก็ไม่เอา เพราะสายมันใหญ่ด้วยนู่นนี่
ใช่ครับ ใช่ครับจริงครับ
ต้องสายหวานๆเนาะ
ใช่ครับ
ออกมาโชว์ตัวท่านผู้ชมหน่อย
เออโชว์หน่อยเร็ว ตอนเที่ยงก็ดึงแล้วก็หายไป
เหมือนเมื่อวานนะครับหัวบ่อท้ายบ่อ
ครับ
บอกแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวมาเล่นหัวบ่อแน่
มา หายแล้ว แน่หายใจ เนี่ยถ้าหัวขึ้นก็จบแล้วเนี่ย เอา
ใช่ครับ
จุ่มจุ่มไว้เลย จุ่มเลย เดี๋ยว เฮ้ยแค่หัว
โห ใส่ไม่ได้
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวนะ เอออ่ะโค้งลง
โอเค
มันเป็นยังไง
ใส่ไม่ได้
ฮะ
ได้ไหม
มันเล็กใช่ไหม
เออ
อู้ กระชังก็ขาด โอ้ เอา สวย เต็มปาก
โอเคครับผม
ครับผม ครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม เสือลุงเจียวนะครับ มีตัวเป็นโดนครับผม เหนื่อย ตกได้ทั้งปลาหนังแล้วก็ปลาเกล็ดนะครับนะถ้าจะเอาไปตกปลาเกล็ดนะครับนะหัวเชื้อฝาหนึ่งคุมเหยื่อได้สี่โลนะครับนะนะนะหมักหรือบ่มไว้สักสองสามคืนนะครับแล้วค่อยเอาไปตก นะฮะก็ส่วนตกสวายปลาบึกเนี่ยผสมสดแล้วตกนะครับฝาหนึ่งก็คุมเหยื่อได้สี่โลเหมือนกันนะครับผม นะส่วนชิ่งหน้าน่ะลองไล่ไล่หากันดูนะครับผมเนาะเพราะว่าปลาแต่ละที่มันมันก็กินสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ อ่าอันนี้บ่อ
ตกปลา
ผมมาครั้งแรกเนาะ
บ่อตกปลางามประเสริฐครับ
โอเค <laughs> บ่อตกปลางามประเสริฐนะครับอันนี้นะเจ้าของบ่อนะครับผม
ผมครับ
อ่า อ่าเพื่อนๆคนไหนว่างนะครับอันนี้เก็บตกเนาะพรุ่งนี้
เก็บตกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับแล้วก็ไปเปิดวันอาทิตย์ครับผม
พรุ่งนี้อีกวัน โอเคอันนี้คือค่าคันสองร้อยห้าสิบ
ครับผม
ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็สองร้อยห้าสิบโอเคสองร้อยห้าสิบนะครับเอาออกได้หมดเนาะ
สองร้อยห้าสิบครับ ครับผมออกได้หมดเลยครับ
อ่าครับผมนะ ใครมีอะไรดีๆก็มาลองเลยนะครับผมอ่า search Google เลยนะครับ โอเคครับผม หมดแรง
นะครับเดี๋ยวผมถ่าย